ครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม Max Puttipong นะฮะวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟสามเสนนะครับผมหรือตรงจุดตัด ถนนสามเสนตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารอถ่ายรถไฟกันนะในค่ำคืนนี้ดูตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นขบวนอะไรวิ่งผ่านนะทุกคนนะ โอ้ ก็จะมีขบวนรถ วิ่งผ่านนะฮะทุกคนนะ ตรงนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟสามเสนนะครับ ก็วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะฮะมาดูรถไฟยามค่ำคืนที่ สามเสนกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ไม้กั้นก็ลงเรียบร้อยนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ได้สัญญาณไฟเขียวนะครับผมผ่าน จุดตัดแล้วนะฮะ ก็เป็นเสียงค่อยๆเร่งเครื่องขึ้นมานะฮะ ก็น่าจะเป็นขบวน634หรือเปล่านะฮะ ก็น่าจะวิ่งเข้าทาง คลังบางจากสถานีแม่น้ำอะไรประมาณนี้นะครับ มีนาเราทำ เร่งเครื่องตั้งนานที่ไหนได้น้ำมันนี่เอง ขบวนนี้ก็จะไม่ได้เข้ากรุงเทพนะครับก็จะแยกไปทาง จุดตัดพญาไทนะครับผม ก็มีสัญญาณนะครับผม จะมีขบวนรถเที่ยวขึ้นนะฮะ เข้าจอดที่สถานีรถไฟ สามเสนนะครับผม ตามกำหนดเวลานี้จะเป็นขบวนรถด่วนที่ 85 นะครับผมในเส้นทางสายใต้ กรุงเทพไปทางนครศรีธรรมราชนะฮะ ขบวนนี้กำหนดเวลาออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนี้ ในเวลา 19:30 น.นะฮะ เวลานี้นะฮะ สัญญาณไม้กั้นลงเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนนี้รถจักรพวก ฮิตาชิก็ไปทำรถเร็วกันมากขึ้นรถด่วนมากขึ้นนะฮะ เสียงกระหึ่มนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นหมายเลขอะไรนะฮะ รถด่วน 85 นะครับ กรุงเทพไปทางนครศรีธรรมราชนะฮะ 19:55 น.ก็จะเข้าจอดที่สามเสนแล้วก็สถานีบางซื่อ นะครับผมบางบำรุนะฮะสารยานครปฐมต่อไปนะครับ สถานีรถไฟสามเสนก็จะมี ขบวนรถด่วนพิเศษนะครับผมวิ่งเข้าจอดที่สถานีสามเสนนะฮะ ก็น่าจะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ สายเหนือนะครับผมขบวนที่8นะฮะเชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ตอนนี้สัญญาณเครื่องกั้นลงนะครับผมให้สัญญาณขบวนรถไฟออกจากสถานีสามเสนนะฮะ ตอนนี้ 20:00 นนะครับผม 2 ทุ่มตรง แสงก็จ้าใช้เย็นใช้เล่นกันเลยนะเนี่ย ก็ขบวน8นะครับผม รถด่วนพิเศษขบวนที่8นะฮะ เชียงใหม่ กรุงเทพนะครับผม สถานีต่อไปปลายทางนะฮะ ก็ถือว่าขบวนนี้เป็นขบวนที่มีความคล่องตัวสูงนะฮะ เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะฮะแดวู เสียงสัญญาณไม้กั้นมานะครับผมก็จะมีขบวนรถไฟวิ่งผ่าน สถานี สามเสนนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มห้า นาทีนะฮะ ก็ตามหลังขบวนรถด่วนพิเศษมาเลยติดๆไม้กั้นลงแล้วนะครับ เป็นรถจักรเปล่านะฮะ หัวเปล่าๆเลย 4224 นะครับผม อันสตอม มาแล้วครับผมโหแสงไฟจ้ามาก นี่ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 นะครับผมกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่นะฮะ ตอนนี้ สองทุ่มสิบสี่ นาทีนะทุกคนนะ ขบวนนี้กำหนดออกจากสถานีกรุงเทพ 19 นาฬิกานะครับผม 35 นาทีแสดงว่าขบวนนี้เลทนิดหน่อยนะครับเลทนิดหน่อย แสงไฟจ้ามาก ถอยมาก่อนนะทุกคน <laughs> ขบวนจะเข้าจอดที่สถานีรถไฟ อ้าว เป็นขบวนนะ รถด่วนพิเศษขบวนที่25นะครับผมมาก่อน เป็นรถจาก QSY 5215 นะครับผม คือยังไงอะขบวน13ล่าช้าเหรอครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ ออก2 ทุ่มมาถึงนี่ใช้เวลา15 นาที แสดงว่ารถด่วนพิเศษขบวน13ล่าช้านะฮะ ก็เป็นขบวนรถเที่ยวขาล่องเข้าสถานีกรุงเทพนะฮะ ก็จอดที่สถานีรถไฟสามเสนนะครับผม ตอนนี้ก็2 ทุ่มนะครับผม 22 นาที ก็ได้สัญญาณออกจากสถานีสามเสนนะครับผม สัญญาณไม้กั้นลงเรียบร้อยนะฮะ เป็นขบวนรถธรรมดานะครับผม210นะ ขบวน210นะฮะบ้านตาคลี กรุงเทพนะฮะ ก็มาแล้วนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษที่13นะฮะ กรุงเทพนะครับผม ไปทางสถานีเชียงใหม่นะฮะวันนี้ล่าช้านะครับผมออกจากสถานีกรุงเทพเนี่ย สองทุ่มยี่สิบ นาทีนะฮะก็ ช้าไป45นาทีนะฮะ ก็โดนขบวนรถด่วนพิเศษที่25กรุงเทพหนองคายเนี่ย ทำขบวนออกมาก่อนนะฮะ แต่รถจักรรุ่นนี้นะครับผมสามารถทำเวลาคืนได้นะฮะ ก็ต้องไปดูว่าปลายทางจะถึง ตรงเวลาหรือไม่นะครับทุกคน เป็นหมายเลข 5210 นะฮะ ก็เข้าจอดที่สถานีรถไฟสามเสนนะครับ